เรามาดูหนังสือ The Great Controversy หรือสงครามแห่งประวัติศาสตร์บทที่ 36 37 38 39 40 นะฮะมีอยู่ในหนังสือเล่มหนึ่งที่เขาพิมพ์เป็นปกสีเขียวบอกว่าปลายทางแห่งความหวังนะไปดูในนั้นได้ อันนั้นคือ 12 บทสุดท้ายของหนังสือ The Great Controversy ในที่นี้บทที่ 36 พูดถึงความขัดแย้งที่กำลังจะเกิดขึ้น ตามวิวรณ์บทที่ 16 ข้อ 13 ถึง 14 ก็คือจะมีรัฐบาลโลกเกิดขึ้น และบทที่ 37 พูดถึงสิ่งเดียวที่ปกป้องเราได้สิ่งนั้นก็คือพระคัมภีร์ และบทที่ 38 พูดถึงข่าวสุดท้ายของพระเจ้า ตามวิวรณ์บทที่ 18 ข้อ 1 ถึง 4 ก็คือฝนปลายฤดูที่จะมาเพื่อเรียกพลไพร่ของพระเจ้าออกจากบาบิโลน และบทที่ 39 พูดถึงเวลาแห่งความทุกข์ยาก ตามดาเนียลบทที่ 12 ข้อ 1 และในที่นี้นางได้กล่าวไว้ชัดเจนว่าเวลานั้นประตูพระกรุณาจะปิด ตามวิวรณ์บทที่ 22 ข้อ 11 แล้วหลังจากเวลาแห่งความทุกข์ยากประชากรของพระเจ้าจะได้รับการช่วยเหลือ เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา ดังนั้นตามลำดับเหตุการณ์ในหนังสือที่เอเลนจีไวท์อธิบายไว้นะรัฐบาลโลกต้องเกิดก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะมีฝนปลายฤดูมาคู่ขนานกัน เพื่อเตรียมพลไพร่ของโลกให้พร้อมให้ออกมา แล้วเมื่อต่อสู้ระยะหนึ่งแล้วนะฮะ พระกรุณาก็จะปิดก็จะเป็นเวลากดขี่ข่มเหงรุนแรงในรอบสุดท้าย